ได้บอ หลัวเฟิงตอบกลับหลัวเฟิง ในเวลาแบบนี้ ฉันจะไม่พูดอีกแล้ว ได้โปรด เจียยี่ขอร้องในด้านความแข็งแกร่ง มีนักสู้เพียงไม่กี่คนบนโลกที่สามารถฆ่ากลุ่มสัตว์ประหลาดระดับจักรพรรดิได้ เหล่านี้คือหงเทพเจ้าสายฟ้า หลัวเฟิง โมเฮนเดอร์สัน และอีกสองสามคนกะ หลังจากวางสาย หลัวเฟิงก็หันไปหาคนอื่นคนอื่นในบ้าน หลัวหงเกาและคนอื่นคนอื่นต่างก็มองมาที่เขางอ เลียวหง กิโอ พูดเพียงสองคำนั้นหลัวเฟิงพยักหน้าด้วยความคิด หวือ หุ่นยนต์โลหะสีดำบริสุทธิ์สามตัวปรากฏขึ้นในห้อง ซึ่งทำให้ทุกคนในบ้านตกใจ เอ็กซ์ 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 หลัวเฟิงออกคำสั่งโดยใช้ภาษากลางของจักรวาลเขาสั่งให้คนหนึ่งปกป้องครอบครัวของเขา ส่วนอีกสองคนให้เตรียมพร้อมเมื่อเมืองหยางโจวถูกโจมตี พวกเขาต้องออกไปช่วยเหลือในการป้องกัน เอ็กซ์ เอ็กซ์ หุ่นยนต์โลหะทั้งสามได้รับคำสั่งแม้ว่าความสามารถของระบบ เอ ไอ ของพวกเขาจะต่ำ เนื่องจากพวกเขาต้องการคำสั่งที่แม่นยำมากในการสั่งการ พวกเขายังคงดีกว่า อา ไอ ของเรือรบก่อนหน้านี้มากเฟิงน้อยพี่ชายอภายในห้องโถง ทุกคนดูตกใจที่หลัวเฟิง หุ่นยนต์สามตัว โลกมีหุ่นยนต์ในเวลานั้น แต่พวกมันเงอะงะและโง่เขลา พ่อ พวกคุณทุกคนควรรีบขึ้นไปชั้นบน เข้าไปในห้องแรงโน้มถ่วงเมื่อมันกลายเป็นอันตราย หลัวเฟิงกล่าวเมื่อทำตามคำแนะนำเสร็จแล้ว เขาก็ไม่กล้าเสียเวลาแม้แต่นาทีเดียวในขณะที่เขาบินออกจากเขตหมิงเย่ทันทีมันเริ่มสว่างขึ้น ในตอนกลางวัน เมืองหยางโจวทั้งเมืองเคยสว่างไสวมาก่อน เยาวชนอาสาสมัครจำนวนมากเต็มท้องถนนและกองทัพอยู่ทุกหนทุกแห่งขึ้นไปในท้องฟ้า หลัวเฟิงอยู่บนกระสวยบินที่บินไปทางตะวันออกอย่างรวดเร็วน่าเสียดายที่หุ่นยนต์ทั้งสามตัวนั้นเป็นเพียงหุ่นยนต์ซ่อมแซมและบำรุงรักษาบนเรือลำนั้น ในใจของเขา บาบาตะ พูดความสามารถในการโจมตีที่ชาญฉลาด พวกเขาไม่สามารถเทียบกับคุณ หลัวเฟิงได้คุณซ่อมการ์ด ลิควิดซิลเวอร์ เสร็จหรือยัง หลัวเฟิงถามว่า แล้วอาวุธระองครักษ์เงินเหลวใช้แหล่งพลังงานเกรดสี่ อย่างไรก็ตามมันหมดไปนานแล้ว หลังจากใช้มาหลายแสนปี พวกเขาต้องการการซ่อมแซม ฉันคิดว่ามันน่าจะใช้เวลาประมาณสามวัน สำหรับอาวุธ ฉันได้นำอาวุธที่ทรงพลังที่สุดของเรือ เอ็กซ์ แปดหนึ่ง ของเรือ Black Dragon Mountain เอ็กซ์ แปดหนึ่ง ลงไปแล้วและได้เริ่มซ่อมแซมบนมัน บาบาตะกล่าวว่า สำหรับแหล่งพลังงานที่ต้องการ ฉันมีสำรองไว้บางส่วนหลัวเฟิงถอนหายใจด้วยความโล่งอกปืนใหญ่เลเซอร์ตาบาบาตะเป็นอาวุธขั้นสูงมาก ในทางทฤษฎีแล้ว พลังของมันแทบจะไร้ขีดจำกัด ตามตำนาน ปืนใหญ่เลเซอร์ขั้นสูงกว่านั้นอาจเป็นภัยคุกคามต่อเซกเตอร์ลอดได้พลังเป็นยังไงบ้าง หลัวเฟิงถามมันสามารถฆ่านักสู้มนุษย์ระดับหกดาวได้ บาบาตากล่าวว่า ดวงดาวระดับหกเมื่อเทียบกับดวงดาวระดับหนึ่งนั้นแข็งแกร่งกว่าหลายสิบเท่า แม้ว่ามันจะเป็นสัตว์ร้ายอวกาศ มันก็ไม่สามารถป้องกันการโจมตีของปืนใหญ่เลเซอร์ได้อย่างแน่นอนการได้ยินคำว่า ไม่สามารถปิดกั้นได้อย่างแน่นอน ทำให้หลัวเฟิงรู้สึกโล่งใจอย่างมากบาบาตาอาจทำตัวเหมือนเด็กเหลือขอในบางครั้ง แต่เขาไม่เคยพูดจาเหลวไหลอย่างไรก็ตาม ฉันต้องการเวลา บาบาต้ากล่าวคิดหาวิธีให้เร็วที่สุด ยิ่งเร็วยิ่งดี หลัวเฟิงกล่าวถ้าฉันเร่งสุดความสามารถ ฉันคาดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ชั่วโมง บาบาต้ากล่าวหลัวเฟิงครุ่นคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ชั่วโมง นั่นเป็นเวลามากกว่าหนึ่งวันเล็กน้อย จีนจะสูญเสียอย่างหนักเป็นเวลานาน แต่เมืองหลักอาจยังคงยืนอยู่ได้ นอกเสียจากว่าสัตว์ประหลาดที่กลืนกินตัวนั้นจะปรากฏตัวอีกครั้งอธิษฐาน เขาได้แต่ภาวนาอยู่ในใจหรือความเร็วในการบินของหลัวเฟิง ไม่ได้รับผลกระทบจากการสนทนาทางจิตกับบาบาตะเลย เขากำลังมุ่งหน้าไปยังเขตทหารทางตะวันออกเฉียงใต้ฐานทุนของจีน สำนักงานใหญ่ทั่วไปผู้นำหลายคนอยู่ที่นี่ หน้าจอของกองบัญชาการทั่วไปแสดงฉากสองฉากจากดาวเทียม ฉากหนึ่งแสดงสัตว์ประหลาดระดับจักรพรรดิขนาดมหึมาหกตัวบินตรงไปยังฐานทัพทางตะวันออกเฉียงใต้ ในขณะที่อีกฉากหนึ่งแสดงภาพเยาวชนในชุดเกราะรบสีแดงเลือดบนกระสวยทะยานที่กำลังบินอยู่ นอหลัวเฟิงกำลังบินไปที่ฐานตะวันออกเฉียงใต้แล้ว เจยี่กล่าวถ่ายทอดการต่อสู้นี้ให้ทั่วประเทศทันที ผู้นำคนหนึ่งจากประเทศจีนพูดขึ้น ผมของเขาขาวและร่างกายของเขาซูบผอมและอ่อนแอเฒ่าโจ เจียยี่ตกตะลึงขณะที่เขามองไปที่ชายชราผู้เฒ่าโจพูดอย่างจริงจัง เจียยี่ คุณเคยพูดมาก่อน แม้แต่ในมอนสเตอร์ระดับจักรพรรดิก็มีทั้งที่แข็งแกร่งและอ่อนแอ แม้แต่นักรบที่เป็นตัวแทนก็อาจพ่ายแพ้ให้กับมอนสเตอร์ระดับจักรพรรดิ ในช่วงเวลาสำคัญของชีวิตและความตายนี้เราต้องการของเรา ตัวแทนนักสู้ที่จะเสี่ยงทั้งหมดและต่อสู้เพื่อเราในเวลาเช่นนี้ คุณจะปล่อยให้พวกเขาเสียสละอย่างไร้ค่าอย่างเป็นความลับหรือไม่ผู้นำในสำนักงานใหญ่ล้วนมีระดับสติปัญญาและสติปัญญาสูง พวกเขาเข้าใจจิตวิทยามนุษย์เป็นอย่างดี พวกเขาเข้าใจทุกอย่างจากคำใบ้ผู้แทนทำได้แต่ตัดสินใจเสี่ยงชีวิตเอง ประเทศบังคับไม่ได้ก็ต่อเมื่อพวกเขาเต็มใจ ดังนั้นเราต้องทำให้พวกเขาเต็มใจ เราต้องกระตุ้นเลือดและความมุ่งมั่นของพวกเขาแค่นี้เราก็ชนะได้แล้วด้วยความอดทนเท่านั้นพวกเขาจะเสี่ยงทั้งหมดหรือไม่ผู้เฒ่าโจกล่าวทันใดนั้น โทรทัศน์ทุกช่องในจีนก็เริ่มเปลี่ยนฐานทัพทางตะวันออกเฉียงใต้ตกอยู่ในอันตราย ฐานทัพทางตะวันออกเฉียงใต้ตกอยู่ในอันตรายปัจจุบัน มีสัตว์ประหลาดทะเลระดับจักรพรรดิหกตัวบินไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ภายใต้เสียงของนักข่าว ฉากดังกล่าวปรากฏอยู่ในจอโทรทัศน์ทั่วประเทศจีนทุกช่อง ไม่ว่าจะเป็นในบ้าน ฉากตามท้องถนน หรือฉากในฐานทัพใต้ดิน ล้วนแสดงฉากเดียวกันอสูรจักรพรรดิทั้งหก ร้ายกาจยิ่งนักตัวหนึ่งมีสีเขียวและดำทั้งตัว ท้องเป็นสีม่วงและยาวเหมือนงู ความยาวรวมเกือบสองร้อยเมตร นั่นหมายถึงเมื่อมันตั้งตรงขึ้นก็เทียบได้กับตึกเจ็ดสิบชั้นมันเหมือนกับเรือดำน้ำขนาดมหึมาบนท้องฟ้า ราชาวาฬเขย่าภูเขาสายตาของมันมีแสงสีแดงลึกลับ มังกรตัวยาวที่มีเกล็ดตัวนี้คือมังกรเขียวแห่งทะเลตะวันออกที่มีชื่อเสียงบริเวณใกล้เคียงมีแมงกะพรุนโปร่งใสขนาดมหึมา ตัวร่มเหมือนผิวหนังของมันมีขนาดใหญ่กว่าสามสิบเมตร หนวดจำนวนนับไม่ถ้วนมีความยาวอย่างน้อยสองสามร้อยเมตรหกอสูรชั้นจักรพรรดิพวกเขาทุกคนแข็งแกร่งอย่างไม่มีใครเทียบได้ โดยเฉพาะมังกรเขียวทะเลตะวันออกและจักรพรรดิแมงกะพรุนพิษ แม้ว่าเจียยี่จะมา เขาก็ยังต้องระวังพวกมันให้มากเมื่อพลเมือง หนึ่งพันสองร้อย ล้านคนของจีนเห็นหน้าจอและฉากดังกล่าว พวกเขาก็กลั้นหายใจ พวกเขาเคยเห็นสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวเช่นนี้เมื่อใด นักข่าวที่อยู่ด้านข้างกำลังอธิบายรายละเอียดของสัตว์ประหลาดระดับจักรพรรดิแต่ละตัวอย่างรวดเร็ว ทำให้พวกเขากังวลมากยิ่งขึ้นสำหรับบุคลากรทางทหารหลายแสนคนของฐานตะวันออกเฉียงใต้เลขที่เด็กหญิงตัวเล็ก ปิดตาของเธอ เพราะเธอไม่สามารถทนดูได้เป็นไปไม่ได้ผู้สูงอายุอยู่หน้าโทรทัศน์ สวดมนต์ต่อพระพุทธเจ้าและเทพธิดาแห่งความเมตตาอย่างเงียบเงียบสัตว์ประหลาดระดับจักรพรรดิหกคนเยาวชนที่เต็มไปด้วยความเลือดร้อนต่างเบิกตากว้าง ไม่ว่าพวกเขาจะฝึกฝนอะไรมาก็ตาม และความรู้ของพวกเขาเกี่ยวกับสัตว์ประหลาด ก็ไม่มีอะไรขวางหน้าสัตว์ประหลาดระดับจักรพรรดิทั้งหกเหล่านี้ได้ก่อนหน้านี้ สัตว์ประหลาดกลืนกินนั้นโจมตีทั้งโลก เขตทหารและฐานทัพได้ทำลายเลเซอร์ของพวกมันทั้งหมด เมื่อต่อสู้กับสัตว์ประหลาดระดับจักรพรรดิทั้งหกนี้ กองทัพภาคตะวันออกเฉียงใต้ได้เริ่มล่าถอยและอพยพ อย่างไรก็ตาม ความเร็วของพวกมันไม่สามารถเทียบได้กับการบินของสัตว์ประหลาดความเร็ว ความเร็วของพวกเขาสูงถึง แปดร้อยยี่สิบ เมตรต่อวินาที พลเมืองที่ดูหน้าจอต่างก็กลั้นหายใจทันใดนั้น หน้าจอก็เปลี่ยนไปเป็นฉากอื่นเยาวชนสวมชุดเกราะสีแดงเลือดที่ยืนอยู่บนกระสวยทะยาน บินด้วยความเร็วระดับเบรกเน็กโดยทันทีประชาชนจำนวนนับไม่ถ้วนที่อยู่หน้าจอต่างก็ตื่นเต้นกำลังบิน นี่คือนักรบชั้นยอดของมนุษยชาติสิ่งมีชีวิตที่เหนือกว่าเทพเจ้าสงครามเป็นตัวแทนของลั่วขณะนี้ตัวแทน ลีโอกำลังบินด้วยความเร็วที่เร็วที่สุดของเขาไปยังเขตทหารทางตะวันออกเฉียงใต้ การคำนวณแสดงว่าความเร็วในการบินของตัวแทนลีโออยู่ที่ ห้าพันหกร้อยสิบ เมตรต่อวินาที ว้าว ฉันอ่านไม่ผิด พระเจ้า มันคือ ห้าพันหกร้อยสิบ เมตรต่อวินาทีจริงๆ วินาที สิบหกจุดห้า เท่าของความเร็วเสียง เสียงนักข่าวเต็มไปด้วยความตกใจไม่ใช่แค่เขา นักรบนักเดินทางดวงดาวที่เฝ้าดูอยู่ก็ตกใจเช่นกันในแง่ของความเร็วในการบิน แม้แต่หงส์และเทพสายฟ้าก็เทียบไม่ได้กับหลัวเฟิงเขาตามทัน ตัวแทนลั่วตามทันบนหน้าจอ ในที่สุดมันก็แสดงให้เห็นหลัวเฟิงและสัตว์ประหลาดระดับจักรพรรดิทั้งหกในหน้าจอเดียวกันเมื่อเขาปรากฏตัวครั้งแรก เมื่อเทียบกับสัตว์ประหลาดระดับจักรพรรดิที่ตัวใหญ่มหึมาทั้งหกตัวแล้ว หลัวเฟิงก็เหมือนกับมด มดหนึ่งตัวต่อยักษ์หกตัว ฉากนี้ทำให้ทุกคนดูประหม่าและวิตกกังวล ทันใดนั้นจักรพรรดิแมงกะพรุนขนาดมหึมาก็พ่นหมอกสีเขียวที่แผ่กระจายออกไปสองสามพันเมตรมันคือแก๊สพิษทันใดนั้น หน้าจอก็กลายเป็นสีเขียวไปหมด นักข่าวที่อยู่ด้านข้างอธิบายว่านี่คือแก๊สพิษของจักรพรรดิแมงกะพรุนเพิ่มรายละเอียดบางอย่างเกี่ยวกับจักรพรรดิแมงกะพรุน ซึ่งทำให้ผู้คนตกใจมากยิ่งขึ้นจักรพรรดิแมงกะพรุนนี้เป็นหนึ่งในสัตว์ประหลาดที่มีพิษมากที่สุดในโลกเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นตัวแทน ลิโอ จัดการกับแก๊สได้อย่างไรหัวใจของทุกคนตึงเครียดหลัวเฟิงร่างกายของซูซินภรรยาหลัวเฟิงสั่นสะท้านหลัวเฟิงเว่ยเหวินเงยหน้าขึ้นมองจอที่ถนนประหม่าเกินกว่าจะเปรียบเทียบภายในมีก๊าซพิษหลัวเฟิงอยู่บนกระสวยอวกาศ พลังวิญญาณของเขาก่อตัวเป็นเกราะป้องกันรอบตัวเขา ด้วยความแข็งแกร่งและความหนาแน่นของกำแพงพลังวิญญาณของเขา ไม่มีโอกาสที่ก๊าซจะซึมผ่านเข้าไปได้การฆ่าสัตว์ประหลาดระดับจักรพรรดิหนึ่งตัวเท่ากับการช่วยชีวิตเพื่อนร่วมชาตินับแสนนับล้านของฉัน หลัวเฟิงมองไปที่สัตว์ประหลาดระดับจักรพรรดิทั้งหกที่พุ่งเข้ามาหาเขา พวกมันจ้องมองอย่างเย็นชาและเต็มไปด้วยเจตนาฆ่า นั่นคือเหตุผลที่ฉันจะฆ่าพวกคุณทั้งหมดบูมหลัวเฟิงโบกมือขวาอย่างดุเดือดปูราวกับว่าช่องว่างถูกผ่าออก มีดโค้งกลายเป็นดาบโค้งสีทองขนาดมหึมา เต้นไปมาอย่างบ้าคลั่ง คนแรกที่รับความรุนแรงของการโจมตีครั้งนี้ คือจักรพรรดิแมงกะพรุน ร่างกายที่ยืดหยุ่นแต่แข็งแกร่งภายใต้ดาบโค้งที่ควบคุมของหลัวเฟิงถูกผ่าครึ่งทันที สัตว์ประหลาดที่มีสมองเป็นรูปสามเหลี่ยม แบกเปลือกขนาดใหญ่ไว้บนหลัง ก็ถูกหั่นเป็นชิ้นพร้อมกับเปลือกของมันด้วยชิ้น ชิ้น ชิ้นใบมีดโค้งเมื่อเทียบกับกระสวยที่พุ่งทะยานแล้ว ความสามารถในการโจมตีของมันแข็งแกร่งกว่าสัตว์ประหลาดระดับจักรพรรดิทั้งหก ในขณะที่มังกรเขียวทะเลตะวันออกหนึ่งตัวนั้นยากกว่าเล็กน้อยที่จะเชือดเฉือน ในที่สุดมันก็ยังทำสำเร็จสัตว์ประหลาดระดับจักรพรรดิหกตัวภายใต้การร่ายรำอย่างบ้าคลั่งของมีดโค้ง ถูกตัดออกเป็นเจ็ดหรือแปดชิ้นในทันที กลิ่นฉุนต่างๆ กลิ่นหอมกรุ่นของเลือดโชยออกมาประเทศจีน ผู้คนนับไม่ถ้วนจับจ้องไปที่หน้าจอ หัวใจของพวกเขาล้วนตึงเครียดภาพเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดที่กลืนกินก่อนหน้านี้ทำให้มนุษยชาติรู้สึกหดหู่และสิ้นหวัง ตอนนี้ ลูกชายและลูกสาวของ ยู เอส ซี ทุกคนต่างหวังในชัยชนะ เพื่อให้พวกเขามีความหวังมีความหวังเล็กน้อยสำหรับการอยู่รอดบนหน้าจออพิษสลายไปอย่างรวดเร็ว มีเพียงหลัวเฟิงโบกมือบนกระสวยบินกลางอากาศ ดาบสีทองซึ่งยาวอย่างน้อยหลายสิบเมตรกลับคืนสู่มือของเขา พื้นที่โดยรอบเต็มไปด้วยชิ้นส่วนของร่างกายจำนวนมากที่ตกลงมา ไม่ว่าจะเป็นกรงเล็บขนาดใหญ่ หนวดหรือเกล็ดหรือเนื้อสับเราชนะแล้วเราชนะแล้ว สัตว์ประหลาดถูกฆ่าตายหมดแล้วฉากนี้ทำให้คนนับไม่ถ้วนระเบิดความสุข ในที่สุด ในที่สุด มีข่าวดีตัวแทน ลีโอ มีพลังมากเกินไปความเร็วในการบินของเขาคือ สิบหกจุดห้า เท่าของความเร็วเสียงโดยมีตัวแทนลู่อยู่รอบๆ เราสามารถชนะได้ ผู้คนนับไม่ถ้วนในเวลานั้นจำชื่อของหลัวเฟิงได้กองทัพภาคใต้ตอนกลางกำลังตกอยู่ในอันตราย ผู้แทนเหยา เว่ย หมู่กำลังรีบไปช่วยเหลือ หน้าจอเปลี่ยนอย่างรวดเร็วอีกครั้งหลัวเฟิงอาจจะแข็งแกร่งมาก แต่เขาก็ยังเป็นผู้ชายคนหนึ่ง เขาไม่สามารถต่อสู้สองศึกในเวลาเดียวกันได้การต่อสู้เกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่าในมาตุภูมิแสงประทีปสว่างไสวไปทั่วในช่วงเวลาที่เลวร้ายของการเอาชีวิตรอดของมนุษยชาติ ตัวแทนได้ก้าวขึ้นมาและปรากฏตัวชื่อลึกลับที่ไม่มีใครเคยได้ยินชื่อถูกจดจำโดยคนนับไม่ถ้วน หลัวเฟิง ชูโรแมน อีเลเว่น ยางวายวู ในเวลานี้พวกเขาเป็นนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดของมนุษยชาติและพวกเขาส่องแสงที่สุดในยามที่ต้องการ